เหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจ ไม่อยากจะทำอะไร คุณควรหยุดพักก่อนเลยนะครับ ถอยออกมาหนึ่งก้าวหายใจลึกๆ อย่าไปฝืนนะครับ เพราะถ้าฝืนอาจจะทำให้ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อไปมากกว่าเดิมนะฮะลงออกไปเดินเล่น พักผ่อน หางานอดิเรกที่ชอบมาทำนะหยุดเล่นโซเชียลสักพัก ฟังเสียงที่อยู่ในใจของคุณ ให้รางวัลตัวเอง ไปท่องเที่ยวในที่ที่อยากจะไปนะฮะหาอะไรอร่อยอร่อยมาทานนะฮะทำอะไรที่ยังไม่เคยทำได้ อาจจะทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ให้กับตัวเองนะครับ คุณเห็นด้วยไหมครับ